สวัสดีค่ะ พี่ต้นไม้อยู่ไหน วันนี้แม่ไปสวนมาไปตัดต้นไม้กับพ่อได้อะไรมาไปดูท้ายรถพ่อสิ เคยเห็นไหม
รังผึ้ง
รังผึ้งอ่ะจับมาดูสิตอนนี้ตัวผึ้งมันไม่มีแล้ว ต้องไปฝั่งนู้นพี่ต้นต้องไปจับฝั่งนู้น
มันหายไปไหน
อ๋อดีดีดี จับขึ้นครับ มันยังมีน้ำผึ้งอยู่นะ
มดมีมดไม่ใช่
นะคะ
มันอยู่ตรงไหนอะแม่
จับกิ่งไม้เลยจับนี้
รังผึ้ง
แต่จริงๆแล้วตัวมันไปหมดแล้วมันจะมีน้ำอยู่ตรงนี้หนูเห็นไหม น้ำมันจะหวานมาก หวานไหม
อืม
หวานมันจะเปรี้ยวนิดๆผึ้งแท้แม่ก็เลยอยากให้หนูได้เห็นไง
แม่ไปเอาเจอตรงไหนอะ
ที่ตัดสวนที่หน้าโรงเรียนนะครับ แล้วพอดีตอนแรกแม่นึกว่ามันยังมีตัวอยู่แต่ปรากฏว่ามันไม่มีตัวแล้วแม่ก็เลยให้พ่อตัดรังสวยๆมาให้หนูแต่มันยังมีน้ำหวานอยู่
โอเคเอามาคั้น
เอามาคั้นหนูคั้นเลยไหมล่ะ นี่นะคะรังผึ้งของแท้ค่ะ มาจากสวนยาวน่าจะประมาณ6 นิ้วได้ค่ะความสูง6 นิ้วนี่เลยค่ะ